เป็นผื่นผ้าอ้อมแล้วก็มีน้ำใสนะคะเป็นมาหนึ่งสัปดาห์แล้วในส่วนของการเป็นผื่นผ้าอ้อมเจอได้เวลาที่เราสวมใส่ผ้าอ้อมนะคุณแม่และยิ่งถ้าผ้าอ้อมมันนั้นนะคะเขาไม่ได้สูดดูดซึมดูดซับน้ำปัสสาวะดีแล้วมันก็ทำให้แบบมีน้ำเอ่อตรงบริเวณเอ่อตรง ตรงบริเวณที่ใส่นะคะแล้วเจ้าฉี่กับอึเนี่ยก็เป็นเอนไซม์แล้วมันก็จะไปกัดนะคะตรงบริเวณผิวหนังของลูกนะคะก็จะทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะเป็นผื่นผ้าอ้อมเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นช่วงที่เป็นผื่นผ้าอ้อมแนะนำว่าให้ใส่เป็นผ้าผ้าอ้อมนะคะเป็นผ้าอ้อมเลยที่ไม่ใช่แพมเพิร์สนะคะหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ผึ่งตรงบริเวณผิวหนังส่วนนั้นให้มันแห้งนะคะเนาะแล้วก็แนะนำว่าไปซื้อยาที่ร้านขายยาไม่ว่าจะเป็นซิงค์สเพดนะคะหรือว่านิโปฮิปปี้อะไรก็ได้ถามเภสัชก็ได้ว่าเขามียาอะไรก็เอามาทาแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะแนะนำว่าคุณแม่อาจจะต้องซื้อวาสลีนนะคะคือปิโตรเลียมเจลลี่ค่ะทาเคลือบตรงบริเวณผิวหนังตรงนั้นไว้นะคะเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ตัวเนื้อก้นนะคะไปสัมผัสกับตัวอุจจาระหรือว่าปัสสาวะหลังจากที่น้องฉี่เสร็จแล้วทุกครั้งเช็ดทำความสะอาดนะคะล้างน้ำได้ให้ล้างหรือถ้าล้างไม่ได้ก็คือใช้เป็นทิชชู่เปียกนะคะที่ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมเช็ดทำความสะอาดนะคะอย่าให้มันมีเศษอึอะไรอยู่ตรงนั้นเลยนะคะจากนั้นก็คือทายาที่แม่โบบอกไปคือซิงค์สเพดนะคะค่อยๆทานะคะแล้วก็มันจะดีขึ้นถ้าสมมุติว่ามันไม่ดีขึ้นแล้วลูกร้องไห้งอแงมากนะคะแล้วอาการเป็นเยอะเยินมากอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะต้องไปหาหมอนะคะน้องคุณแม่นะแม่โบตอบให้แล้วนะคะ